ก็ อัปเดตนะครับว่า คุณอัจฉริยะนะครับ ก็ถูกหมายหัวไว้นะครับกับ หลายๆกลุ่มนะครับว่าไปแฉ ว่ามีการขโมยศพ คุณแตงโมนะครับ มาทำแผลเพิ่มทำอะไรเงี้ยครับทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เนาะ ก็ล่าสุดนะครับก็มีการ ตำรวจก็ไปแจ้งความคุณอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ คุณอัจฉริยะก็ไป แจ้งความเหมือนกัน แต่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ และก็ คือย้อนเกล็ดนะครับ ไปแจ้งที่หนองคาย คือให้ตำรวจต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่หนองคายนะครับ ย้อนเกล็ดคืนตำรวจสภ.นนทบุรีนะครับ และก็ตรงนี้นะครับก็ คุณเต้มงคลกิจนะครับ ก็เป็นทีมเดียวกันนะครับ กับลุงอัจฉริยะนะครับ คุณเต้นะครับสสเต้นะครับ ก็บอกว่า save อัจฉริยะนะครับ ก็คือ ได้ข่าวแว่วๆนะครับว่า มีทีม เหมือนจะลอบสังหาร เหมือนลอบสังหารคุณอัจฉริยะนะครับ เพื่อ ไม่ให้ มาแถลงข่าวในวันที่ 9 พฤษภานี้นะครับ เพราะว่าเหมือนโดน มีหลักฐานเด็ดนะครับเขาก็กลัวเนาะก็เลยสั่งเก็บ หรือยังไงไม่แน่ใจแต่ว่าคุณเต้มงคลกิจ ได้โพสต์ใน Facebook นะครับ บอกว่า เหมือนจะมีการสั่งเก็บ คุณอัจฉริยะนะครับ โอ้เรื่องนี้มันบานปลายถึงขนาดนี้แล้วนะครับ แสดงว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ย ก็ไม่รู้ทีมไหนนะครับ ก็คุณเต้มงคลกิจนะครับ ได้ โพสต์มาใน Facebook นะครับ ก็ save อัจฉริยะนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามันจะมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เนาะก็ไม่รู้อะไรยังไงนะครับว่า เขา แต่ก็จริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็น ถ้ามันเป็นเรื่องอุบัติเหตุปกตินะมันก็ไม่น่าจะต้องมีการมาข่มขู่อะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นอุบัติเหตุปกตินะครับ แต่ถ้า เป็นลักษณะนี้นะต้องถึงขั้น มี ส่งคนมาขู่มาอะไรเนี่ย ก็เอ๊ะมันไม่ปกติแล้วแหละ แผลเพิ่มขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ก็ไม่ปกติแล้วนะครับเนี่ยคดีนี้นะครับต้องตามกันต่อไปนะครับ ก็ติดแฮชแท็ก save ลุงอัจฉริยะด้วยนะครับ save อัจฉริยะนะครับ เพราะว่าเขาก็สู้มาเยอะเลยนะครับ ครับแฮชแท็ก save อัจฉริยะนะครับ